สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และประเด็นที่สำคัญที่แอดมินจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ การต่อสู้เพื่อรักษา Bakhmut ของทหารยูเครนนั้น พวกเขาได้รับผลประโยชน์หรือว่าเสียผลประโยชน์มากกว่ากัน และอะไรคือจุดประสงค์หลักของการต่อสู้ของทหารยูเครนในครั้งนี้ ซึ่งเป้าหมายที่แท้จริงของกองทัพยูเครนคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมการวิเคราะห์ในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับสถานการณ์การสู้รบในเมือง Bakhmut นั้นก็ยังมีความตึงเครียดกันอย่างต่อเนื่อง โดยทางการของรัสเซียนั้นพวกเขาสามารถยึดพื้นที่ทางด้านทิศตะวันออกของเมือง ชานเมืองทางด้านทิศเหนือ และบริเวณทางใต้ของเมือง Bakhmut ได้ แต่ทว่าจนถึงณขณะนี้ พวกเขาก็ยังล้มเหลวในการปิดล้อมแนวป้องกันของทหารยูเครนที่ยังรักษาเมือง Bakhmut แห่งนี้อยู่ครับ ส่วนทางด้านของยูเครนเองดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีแผนการถอนกำลังทหารไปทางทิศตะวันตกของเมืองที่เมืองชาชีพยาครับ ซึ่งแผนการดังกล่าวนั้นก็เริ่มขึ้นในช่วงของต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของทางยูเครนนั้น พวกเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะเสริมกำลังทหารเข้าไปยังเมือง Bakhmut และทำการสู้ต่อไปครับ ทั้งนี้นายพิโกชินหัวหน้ากองทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปซึ่งเป็นผู้นำการโจมตีของทางรัสเซีย อ้างว่ากองบัญชาการทหารรัสเซียนั้นล้มเหลว ในการจัดหากระสุนปืนใหญ่ที่จะยิงสนับสนุนให้แก่ทหารของพวกเขาอย่างเพียงพอทำให้การยึดเมือง Bakhmut นั้นต้องล่าช้าออกไปอีกครับ ซึ่งถ้าเราได้ดูแผนที่ประกอบการรบนะครับคุณผู้ชมเราจะเห็นได้เลยว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ แนวปะทะของทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปและทหารรักษาการยูเครนในเมือง Bakhmut นั้น ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงมากนัก ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นก็คาดการณ์กันว่ากองทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปน่าจะกำลังรอการสนับสนุนปืนใหญ่สนามจากทางฝั่งทหารหลักของรัสเซียก่อนครับ หากว่าพวกเขานั้นไม่ได้รับการสนับสนุนจากปืนใหญ่สนาม การเคลื่อนทัพต่างๆนั้นก็ทำได้ยากมากครับ นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์กันว่าเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งกองทัพหลักของทางรัสเซียนั้นก็คงจะไม่อยากสนับสนุนกองทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปต่อไป เพราะว่ากองกำลังของวากเนอร์กรุ๊ปนั้นพวกเขามักอวดอ้างว่าตนเองรบเก่งกว่าทหารหลักของฝ่ายรัสเซียครับเมื่อพวกเขานั้นสามารถยึดเมืองใดเมืองหนึ่งได้ก็จะทำการโปรโมทตนเองในทันทีซึ่งสิ่งเหล่านี้ล่ะครับมันก็ไปสร้างความไม่พอใจให้กับนายทหารของทางรัสเซียเพราะว่าการทำแบบนี้มันทำให้กองทัพหลักของรัสเซียนั้นเสียสมดุลไปแทนที่ว่าการรบชนะเมืองใดเมืองหนึ่งจะเป็นผลงานโดยรวมของรัสเซียทั้งหมดแต่นี่กลับเป็นผลงานเฉพาะของวากเนอร์กรุ๊ปครับต่อมาเรามาดูทางฝั่งของยูเครนนะครับว่าทำไมพวกเขายังสามารถรบในเมืองนี้ต่อไปได้ทั้งที่เส้นทางส่งกำลังบำรุงของพวกเขานั้นได้ถูกปิดแล้วทั้ง3ทิศทางนะครับซึ่งในขณะนี้ก็เหลือเพียงเส้นทางเดียวเท่านั้นที่สามารถส่งเสบียงเข้าไปยังเมือง Bakhmut ได้ครับ ซึ่งเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดก็จะต้องขับผ่านทางที่กันดารนิดนึงนะครับมันจะต้องขับผ่านทุ่งโล่งเป็นถนนลูกรังแต่ว่าในขณะนี้นั้นมันก็มีโคลนตมทำให้การเคลื่อนย้ายเสบียงไปยังแนวหน้าของ Bakhmut นั้นทำการได้อย่างยากลำบากเช่นกันครับสะพานหลายแห่งนั้นก็ถูกทำลายจึงทำให้กองทหารของยูเครนนั้นจำเป็นต้องอ้อมถนนไปบางเส้นทางนะครับส่วนเส้นทางหลักที่มาจากเมืองโคมอฟและเมืองอีวานิฟสกี้ก็ยังคงไม่ปลอดภัยนักเพราะว่าอยู่ในระยะยิงของปืนใหญ่รถถังหรือว่าปืนใหญ่สนามของทางรัสเซียครับโดยทางการของยูเครนนั้นถึงแม้ว่าจะมีความยากลำบากเป็นอย่างมากในการต่อสู้เพื่อที่จะรักษาเมือง Bakhmut เอาไว้ซึ่งจุดประสงค์หลักๆก็มี2หัวข้อดังนี้ครับหนึ่งเลยกองทัพยูเครนนั้นต้องการลดกำลังพลของกองทัพรัสเซียและทหารรับจ้างให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และพยายามขัดขวางการรุกของกองทัพรัสเซียครับ 2 เพื่อเป็นการรวบรวมทรัพยากรของทางยูเครนไว้ที่อื่นสำหรับการรุกโต้ตอบกลับในฤดูใบไม้ผลิที่ใกล้จะมาถึงนี้ซึ่งทางการของยูเครนนั้นจะได้รับมอบอาวุธในเชิงรุกมากขึ้นและจะมีศักยภาพในการโต้ตอบกลับเพื่อยึดดินแดนของยูเครนกลับคืนมาครับในความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนั้นแอดมินมองว่าทหารยูเครนใน Bakhmut พวกเขาได้ทำหน้าที่ของตนเองโดยสมบูรณ์แล้วครับไม่ว่าพวกเขานั้นจะสามารถรักษาเมืองแห่งนี้เอาไว้ได้นานสักเท่าไหร่แต่ทว่านะครับจุดประสงค์ที่สำคัญของทางยูเครนนั้นก็คือการรักษากำลังพลของตนเองเอาไว้ให้ได้มากที่สุดไปพร้อมๆกับการทำลายกำลังพลของทางรัสเซียให้ได้มากที่สุดนอกจากนี้การทำลายรถถังยานเกราะปืนใหญ่สนามระบบจรวดหลายลำกล้องของทางรัสเซียให้ได้จำนวนมากๆนี่จะเป็นการจำกัดอำนาจการรุกของทางรัสเซียและเมื่อทางกองทัพรัสเซียนั้นตนเองเป็นฝ่ายรุกเป็นฝ่ายมารุกรานประเทศอื่นและทำการรุกไม่ขึ้นนะครับซึ่งมันก็เท่ากับว่าในปัจจุบันนี้กองทัพของรัสเซียได้เริ่มแพ้กองทัพของยูเครนแล้วโดยแนวรบต่างๆนั้นแทบจะไม่มีการขยับเขยื้อนและหากว่ากองทัพของยูเครนมีความเข้มแข็งขึ้นมาเมื่อไหร่เมื่อนั้นล่ะครับก็จะถึงโอกาสที่ทางการของยูเครนจะรุกตีโต้ตอบกลับเพื่อยึดดินแดนคืนกลับมาครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินแล้วแอดมินมองว่าการรบใน Bakhmut นั้นกองทัพยูเครนได้ผลประโยชน์มากกว่ากองทัพรัสเซีย ซึ่งทางกองทัพรัสเซียนั้นถึงแม้ว่าจะชนะก็จะเป็นผลงานของทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปไม่ใช่ผลงานโดยรวมของกองทัพรัสเซีย ดังนั้นกำลังใจในการรบก็คงจะไม่มีความแตกต่างมากนะครับ กับกันในฝั่งของทางยูเครนนั้น เมื่อพวกเขาสามารถทำลายกองกำลังของทางรัสเซียได้มากจนพอใจแล้ว และทำการถอนตัวออกจากเมืองนี้ ที่ตั้งทางทหารต่อไปของทางยูเครนก็ยังอยู่บนเนินสูง สามารถใช้ปืนใหญ่สนามยิงเข้าโจมตีเมือง Bakhmut ได้อย่างง่ายดายและกองทัพของรัสเซียหรือว่าทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปก็คงจะต้องติดอยู่ในเมืองนี้อีกนานไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้ จนกว่าพวกเขานั้นจะสามารถรวบรวมกำลังขึ้นมาใหม่ได้เป็นจำนวนมาก และได้รับการสนับสนุนจากยานเกราะรถถังเข้ามาอีกทีครับ แต่ว่ากว่าจะถึงเวลานั้น ทางการของยูเครนก็จะมีความเข้มแข็งขึ้นมาก พวกเขาจะได้รับมอบรถถังยานเกราะ ปืนใหญ่อัตราจร อาวุธต่อต้านอากาศยานและเครื่องบินรบ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ขีดความสามารถของกองทัพยูเครนนั้นเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่กองทัพของรัสเซียนั้นเริ่มติดอยู่กับที่ และรอการรุกโต้ตอบกลับของกองทัพยูเครนครับ ซึ่งล่าสุดนะครับคุณผู้ชมก็มีข่าวว่าอิตาลีนั้นจะบริจาคปืนใหญ่อัตราจรขนาด 155 มิลลิเมตรรุ่น M109L ที่ใช้ในกองทัพอิตาลีให้กับทางฝั่งของยูเครนจำนวนประมาณ 20-30 คันครับ ซึ่งปืนใหญ่อัตราจรรุ่นนี้มันก็นับได้ว่ามีขีดความสามารถในการยิงสนับสนุนที่สูง สามารถเคลื่อนย้ายไปในภูมิประเทศที่มีความยากลำบากได้ เพราะว่าล้อของมันนั้นเป็นตีนตะขาบนะครับ มีขนาดน้ำหนักราวๆ 28 ตัน พวกมันใช้พลประจำรถ 5 นาย ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตร มีระยะยิงไกลสุดที่ 24-30 กิโลเมตร แต่ถ้าหากว่าใช้กระสุนพิเศษแบบ M982 Excalibur จะมีระยะยิงอยู่ที่ราวๆ 40 กิโลเมตรครับ มีอัตราการยิงที่ 4 นัดต่อนาที และสามารถบรรทุกกระสุนไปได้จำนวน 39 นัดครับ จุดเด่นของปืนใหญ่อัตราจรรุ่นนี้ก็คือพวกมันมีระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย สามารถเข้าที่ตั้งยิงและทำการยิงกระสุนปืนใหญ่นัดแรกออกไปได้ภายในระยะเวลาเพียง 1 นาทีเท่านั้น หลังจากนั้นพวกมันจะย้ายตำแหน่งยิงไปเรื่อยๆ เพื่อป้องกันการยิงสวนกลับจากปืนใหญ่สนามของฝ่ายตรงข้ามครับ ซึ่งแอดมินก็มองว่าปืนใหญ่สนามปืนใหญ่อัตราจรนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับกองทัพยูเครน เพราะว่าอำนาจการยิงที่รุนแรงของพวกมันนั้น สามารถยับยั้งการรุกแบบคลื่นมนุษย์ของทางรัสเซียได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังสามารถเอาไว้โจมตียานเกราะรถถังของทางฝั่งรัสเซียได้ ซึ่งเราจะเห็นในหลาย ๆ ตัวอย่างนะครับ โดยเฉพาะการรบกันที่เมืองวูเลดานั้น ปืนใหญ่สนามของทางยูเครน มีผลอย่างมากในการสู้รบที่นั่นครับ หากว่าทางการของยูเครนนั้นพวกเขามีปืนใหญ่สนาม มีปืนใหญ่อัตราจรและกระสุนปืนใหญ่ที่เพียงพอแล้ว พวกเขานั้นจะสามารถรักษาแนวรบในทุกๆแนวได้เป็นอย่างดีครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากการแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ